สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหนองมีความฝันของแม่มนมาบอกสู่ฟังครับผมความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหนองก็บอกบ่ได้ผู้ใดก็บอกบ่ได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดมื้อนี้ก็วันเสาร์ล่ะวันเสาร์บ่าวหนองได้คุยกันกับแม่มนเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นได้เลขมาเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาบอกสู่ฟังก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับอันหลายคนก็คงจะมองเลขอันดังๆไว้หลายแต่ก็อย่าลืมเลขที่บ่ดังนะครับอาจจะมากก็ได้อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเอานะครับเนาะบ่าวหนองลงตัวเลขให้ก็เป็นแค่แนวทางบ่าวหนองก็บ่ฮู้หรอกว่าเลขมันสิมาตัวใดแม่นบ่ก็บ่มีผู้ใดฮู้ครับบ่มีผู้ใดฮู้ล่วงหน้าดอกก็ลองพิจารณาเบิ่งบัดนี้บ่าวหนองก็เลยได้บอกกับแม่มนเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันมาได้คืนสองคืนแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้คุยกันจักเทื่อมามื้อนี้ได้คุยกันก็เลยอ่ะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งแม่จุดธูปนำเด้บ่าวเพิ่นว่าแม่จุดธูปที่บ่าวให้ธูปแม่มานั่นล่ะที่แม่เซาอันพระหลวงปู่มาแล้วก็ที่บ่าวหนองให้มาดอกหนึ่งนั่นแม่ก็เลยลองจุดเบิ่งเลขธูปงามเด้บ่าวหนองเลขธูปงามเลขธูปได้เก้าสามสองนี่คือเลขธูปเพิ่นจุดได้เก้าสามสองเพิ่นว่าเลขงามบัดนี้แม่ก็เลยแม่มาฝันแม่ฝันแล้วแม่จังมาจุดธูปเด้กับแม่ฝันเห็นปู่บ่าวหนองเพิ่นบอกว่าแม่ฝันเห็นปู่ว่าปู่มานั่งรถลูกชายว่าซั่นเหมือนแม่ไปไปไปงานบุญอีหยังสักอย่างเหมือนบุญสังฆทานหรือบุญกฐินนี่แหละว่าซั่นแต่บ่ฮู้ว่าเป็นวัดหยังแต่มีพระมานั่งอยู่ในรถเพิ่นว่าซี่นะบัดนี้เราก็เลยว่าพระทางใดล่ะมานั่งอยู่ในรถเพิ่นก็ไปเบิ่งคนก็มามุงเด้คนก็มามุงรถผู้นั้นก็ว่าเอ้าหลวงปู่สวงผู้นั้นก็ว่าหลวงปู่สวงผู้นี้ก็ว่าหลวงปู่สวงพอบัดนี้แม่เราก็เลยแล่นไปเบิ่งก็เห็นหลวงปู่นั่งอยู่ในรถอีหลีบัดนี้บ่าวน้องก็เลยถามว่าแล้วพระบูชาแม่เอาไว้ไสพระบูชาแม่ก็เอาไว้ในรถลูกชายล่ะว่าซั่นบ่าวน้องก็สมพ่อปู่แล้วนั่งอยู่ในรถนั่นล่ะปู่แล้วบ่ไปใส่ดอกว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า อัน เป็นจังใดอีกบ่ แล้วก็ว่าบ่ก็บ่มีหยังก็มีแต่คนว่าฝันเอ้ยก็มีแต่คนเห็นหลวงปู่นั่งอยู่รถก็แค่นี้ล่ะบ่าวแม่ก็ตื่นขึ้นมาแม่ก็เลยว่า ป้ารถลูกชายสิมาให้โชคแม่บ่น้อ เพิ่นว่านะ ก็ลองเบิ่งไผอยากซื้อ เลขใหญ่ไผอยากซื้อเพื่อนบ้านหรือไผอยากซื้อตัวใด ก็ลองพิจารณาเอาเนาะบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ว่ามันสิมาตัวใด บัดนี้ตื่นเช้ามาแม่ก็เลยมายกขันห้า ยกขันห้าแล้วก็มาจุดธูปขอปู่ ว่าปู่เอ้ยคัน พอสิมีโชคก็ให้ลูกได้มี อันตัวเลขงามๆที่จะเสี่ยงโชคในเด้อว่าซั่น เราก็เลยลองจุดธูปเบิ่งเลขธูปของแม่เพิ่นเก้าสามสองครับนี่คือเลขธูปเก้าสามสอง แต่ เลขทะเบียนรถ เก้าห้าหนึ่งสอง เก้าห้าหนึ่งสองนี่คือ ทะเบียนรถลูกชายแม่มนครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปด เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนอกบ่าวหนองก็บอกว่าไดครับว่าเลขมันสิมาตัวใด เดี๋ยวบ่าวหนองก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆก็สิลงเลขหลวงปู่ลงเลขตาไคร้ลงเลขผู้นั้นผู้นี้ ลงเลขฝันพี่นางให้เบิ่ง นะครับเนาะ ไอ้หนุ่มสกลก็ได้ว่าฝันอีกว่าซั่นเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนตื่นเช้ามากะ ได้ยินข่าวบ่ดีเนาะ เฮ็ดให้สะเทือน ความรู้สึกของ คนไทย ทั่วประเทศเนาะครับเนาะ ก็ จักสิว่าจังใดเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของ คนเฮานะครับเนาะ ก็ เก็บความทรงจำไว้ ว่าชาติหนึ่ง เฮาได้อยู่ใน ประเทศไทย ประเทศที่รักความสงบ นะครับเนาะอ่ะสู้กันต่อไปครับผมอ่ะเลขแม่มนนะครับเด้อเลขรถลูกชายเพิ่นเก้าห้าหนึ่งสองครับ เก้าห้าหนึ่งสองนี่คือเลขรถลูกชายเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปงานกฐินหรืองานอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ แล้วก็ปู่นั่งอยู่ในรถเพิ่นว่าจังซี่นะ แล้วก็ เลขธูปเช้ามาเพิ่นยกขันห้าเพิ่นก็เลยลองจุดเบิ่งเลขธูปเก้าสามสอง นี่คือเลขธูปของแม่มดครับเก้าสามสองก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งกันหลายคน ตอนเพิ่นบูชาพระบ่าวหนองไปบางคนเพิ่นก็ขอ ขอธูปแน่ดอกนึง ขอธูปแน่สองดอกบ่าวหนองก็ให้ ติดติดไปแต่ว่าคันผู้ใดบ่ได้ขอบ่าวหนองก็บ่ได้ให้ไปนำเด้ เข้าใจแล้วนะครับคันขอบ่าวหนองจังสิให้ครับคันบ่ได้ขอบ่าวหนองก็ บ่ได้ใส่ให้ไปนำนะครับเนาะ อ่ะลองเหมือนครับเด้อเก้า ห้าหนึ่งสอง เก้าห้าหนึ่งสอง นี่คือ เลขทะเบียนรถลูกชายแม่มนครับ เพื่อเฮามีโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคน ได้มีโชคครับ ลองพิจารณาเบิ่ง เลขธูปเก้าสามสอง เก้าสามสอง ผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝัน ผู้ใดจุดธูปหรือผู้ใดฝันสิคือแม่มนนี่ล่ะ ส่งเลขมา ให้บ่าวหน่องเบิ่งนำก็ได้ แต่บ่าวหน่องก็จะได้เอามาบอกให้ทุกคนได้ฟัง ให้ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้พิจารณาเดี๋ยวมีเลข ของป้าท่านหนึ่งเพิ่นให้มา เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาบอกสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ก็จังพิจารณาเอาเลขอาจจะเป็นเลขคำนวณ หรือเลขอิหยังเพิ่นบ่าวหน่องก็บ่ได้ถาม ฮู้แต่ว่าเพิ่นทักไลน์มาบอกแล้วเพิ่นก็ส่งเลขมาให้ บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามรายละเอียดตัวเลขว่าเลขนี่เลขมาแต่ไสน่าจะเป็นเลขคำนวณล่ะมากกว่า ก็ลองเบิ่ง ก็เดี๋ยว แต่ว่าสำคัญคือ ผีเงินเทวดานี่ ติดต่อบ่ได้เลย ผีเงินเทวดาติดต่อบ่ได้เลย บ่ได้คุยหากันบ่ได้ โทรหาบ่าวหน่องโทรหาบ่าวหน่องทักหาอยู่เราก็บ่อ่าน หรือเราเปลี่ยนไลน์ใหม่บ่หรือจังใดเราก็คือจังบ่เข้ามาเบิ่งอันคลิปบ่าวหน่องเนี่ยเนาะ เพราะสิได้ฮู้ว่าบ่าวหน่องถามหาหลายคนบ่แม่นแต่บ่าวหน่องถามหาดอก เอฟ ซี นั่นล่ะถามหา ถามหามาหลายว่าผีเงินเทวดาไปไสบ่เห็นจักเทื่อ อ่ะเดี๋ยวถ้าเพิ่นมามื้อใดมื้อนึง เดี๋ยวสิเอาเลขเพิ่นมาบอกสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะอ่ะ ฝากเลขแม่มนอีกรอบนึงครับผมเก้าห้าหนึ่งสองนี่คือเลขทะเบียนรถเพิ่นครับเก้าห้าหนึ่งสอง เลขธูปเพิ่นจุดได้ เก้าสามสอง เก้าสามสอง เก้าห้าหนึ่งสอง สองหางครับจะขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเบิ่งไหวฟังไหวฝากลูกหลาน ผู้นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะด้วยครับเด้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีจับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านครับศรัทธามีบารมีเกิด หนึ่งพย หกแปดสวัสดีครับ